พระราหูจรย้ายมาสถิตราศีกุม ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันอย่างมาก พวกท่านจะได้ลาภผลเงินทองเป็นรางวัลชีวิต ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา สำหรับคนลัคนาสถิตราศีกัน พระราหูจรเดินอยู่ในราศีมีน เล็งลัคนา ซึ่งเป็นจุดตั้งรับสำคัญของชีวิตพวกท่าน ตั้งแต่ 18 ตุลาคม 2566 แล้ว และจะอยู่ที่ราศีมีน จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถือเป็นดวงช้ำหรือดวงร้าว ซึ่งเป็นพินทุบาทแบบหนึ่ง จะทำให้เกิดความทุกข์เกี่ยวกับเรื่อง คู่ครอง หุ้นส่วน หรือคู่พันธกิจทางการค้า หรือมีคดีความ ตามตำราบอกว่า พวกท่านจะเดือดร้อนจากการลุ่มหลงมัวเมาไปกล่าวร้ายคนอื่น แต่ภัยกลับย้อนมาถึงตัวพวกท่านเอง ตามสโลกโหร ราหูเป็นเจ็ดจะมัวเมาว่าความเขาภัยถึงตัว เช่น ถูกบริษัทบีบให้ออกจากงาน จนต้องฟ้องร้องบริษัททำให้เกิดเป็นคดีความขึ้น ถึงตอนนี้เรื่องเหล่านั้นก็ผ่านไปแล้ว จะเริ่มปรากฏการณ์ใหม่คือ ตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 พระราหูจรจะย้ายจากราศีมีน มาราศีกุม ซึ่งเป็นภพอริของดวงชะตาพวกท่าน เป็นระยะเวลา 18 เดือน ภพอริหมายถึงความลำบาก อุปสรรค โรคภัยไข้เจ็บ หนี้สิน ศัตรูเบียดเบียน และพระราหูจรยังเล็งภพวินาศอีกด้วย ซึ่งภพนี้หมายถึง สิ่งที่คาดไม่ถึง ความสิ้นเปลือง ความเสียหาย การปกปิด ซ่อนเร้น ลึกลับ ราหูในภพเรือนอริ หรือเรือนที่ 6 นี้ ตามตำรากล่าวไว้ว่า ราหูเป็น6จะได้ลาภ อย่าคิดอย่าผิดใจเขา ได้เกณฑ์ขันธพล ซึ่งเกณฑ์นี้หมายถึงการดิ้นรนต่อสู้เอาชนะอย่างไม่ย่อท้อ ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ได้ลาภผลเงินทองเป็นรางวัลชีวิต ดังเช่น คุณพิมนิพายอดนักขายมือทอง
พิมนิพา พนักงานขายรถยนต์วัย 28 ปี เข้าทำงานในโชว์รูมรถยนต์ยี่ห้อแอสตรามอเตอร์ย่านพระราม 9 ด้วยบุคลิกมั่นใจ และทักษะการพูดที่ดึงดูดใจ เธอสามารถปิดการขายได้วันละหลายคัน กลายเป็นพนักงานขายอันดับหนึ่งภายในเวลาแค่ 6 เดือน จนผู้บริหารต้องจับตามอง และไม่นานนักเธอก็ได้รับโปรโมทเป็นผู้จัดการโชว์รูมคนใหม่ พิมนิพาย้ายมาคุมโชว์รูมสาขาปทุมธานี ในฐานะผู้จัดการเต็มตัว ที่นี่เธอพบกับความท้าทายใหม่ ทีมงานที่ขาดความกระตือรือร้น ยอดขายตกต่ำต่อเนื่อง เธอค่อยๆ ปรับวิธีทำงาน ปลุกไฟให้ทีมด้วยการฝึกอบรม และลงมือขายเองให้เห็นเป็นตัวอย่าง ไม่ถึงปีโชว์รูมแห่งนี้ก็ติด top three ของภาคกลาง ไม่นานนักพิมนิพาถูกแต่งตั้งเป็นผู้จัดการเขตภาคกลางดูแลโชว์รูม 6 จังหวัด เธอเริ่มเดินทางบ่อยขึ้นเพื่อตรวจงานโชว์รูมในความรับผิดชอบของเธอ ที่โชว์รูมนนทบุรีเธอค้นพบปัญหาภายในที่เกือบทำให้โชว์รูมแห่งนี้ปิดตัวลงเธอใช้ทั้งความรู้และจิตวิทยาในการบริหารทำให้ทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติ ในปีที่ 2 ของการเป็นผู้จัดการเขต พิมนิพาต้องรับมือกับแรงกดดันจากยอดขายรวมที่ลดลงตามสภาพเศรษฐกิจ เธอเดินทางไปโชว์รูมนครปฐมเพื่อตรวจสต็อก และให้คำแนะนำทีมการตลาดท้องถิ่นด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมา เธอเสนอแคมเปญที่ดึงดูดกลุ่มลูกค้าอาชีพอิสระ ส่งผลให้ยอดจองพุ่งขึ้นเกือบ 3 เท่าภายในเดือนเดียว เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจของพนักงานหญิงทั่วองค์กร
การย้ายของพระราหูในรอบนี้จึงให้คุณกับชาวลัคนาราศีกันอย่างมาก ทั้งเป็นเกษตราธิบดีและได้เกณฑ์ขันธพล อีกทั้งศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรพวกท่านได้ หากมีใครคิดมาทำร้ายจะแพ้ภัยไปเอง หากประสบเหตุเพศภัยใดๆ ก็จะแคล้วคลาด พวกท่านจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำธุรกิจค้าขายก็จะรวยปัง หากทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินเดือนเพิ่ม แต่สิ่งที่ต้องระวังคือให้ระวังทั้งการกระทำและคำพูดของท่าน อย่าให้เกิดความบาดหมางจนต้องผิดใจกับผู้อื่น อย่าไปเป็นศัตรูกับใคร โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะจะทำให้เสียลาภผลเงินทองที่ควรจะได้ ดาวเจ้าเรือนอริได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงอุปสรรค ปัญหาต่างๆ หรือศัตรู มักเกิดขึ้นในถิ่นฐานของเจ้าชะตาเอง ศัตรูเป็นผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ ดังนั้น ชาวลัคนาราศีกันจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ระมัดระวังคำพูดคำจา และการแสดงออกให้ดี อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร อย่าไปเป็นศัตรูกับใคร ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น สำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใด มีดาวเสาร์ในดวงชะตา กำเนิดอยู่ในราศีกุม เมื่อพระราหูจรย้ายมา ราศีกุม มาทับดาวเสาร์ท่านจะได้เกณฑ์ โชคเทวฤทธิ์หรือโชคจากเทวดา ส่งผลให้ท่านได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง มากเป็นพิเศษกว่าชาวลัคนาราศีกันท่านอื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากพระราหูจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆ ที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าพระราหูจรเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอนันต์ แต่หากถึงคราวให้โทษก็จะให้โทษมหันต์ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ